รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
เวลาแห่งความสุขของครอบครัว มักเกิดขึ้นบนโต๊ะอาหาร วันนี้รายการสำรับคนดัง พามาเปิดเมนูสำรับอาหาร นักแสดงสาวสุดน่ารักสุดแบ๊วพีคภัทรศยา วันนี้เธอควงคู่เพื่อนสนิทสุด love ฟอร์ดประกาศิตมาเล่าเรื่องราวความผูกพันในแบบเพื่อนซี้ผ่านสำรับอาหาร พร้อมเผยเมนูในความทรงจำที่เต็มไปด้วยเรื่องราวประทับใจ ผ่านคาลามารี เมนูแรกที่จะการันตีในความสัมพันธ์ของเขาทั้งคู่ เรื่องราวจะเป็นอย่างไร ตามพี่ปังไปกันเลยครับ
สนับสนุนโดยคั่วกลิ้งปลาแมคเคอเรลตราสามแม่ครัว
อิชิตันลุ้นรหัสรวยเปรี้ยง แจกเบนซ์ทุกวัน 50 คัน 50 วัน
สวัสดีคร
สวัสดี
สวัสดีค่ะพี่ปัง
ับหนุ่มสาวคุณผู้ชมครับวันนี้นะครับสำหรับคนดังเราอยู่กับน้องพีคแล้วก็น้องฟอร์ดเพื่อนซี้คู่นี้ไม่ธรรมดาทีเดียวครับผมเอาแล้วนี่เขาไปทำอะไรในร้านอะไรเนี่ยฮะ
ร้านพีคค่ะ
อ๋อเหรอ Dessert Warehouse เนี่ยนะครับ
ใช่ค่ะ
โอ้นี่ครับคุณผู้ชมครับมีขนมมากมายเลยนะบอกชื่อร้านเขาก็บอกเลยว่าเป็นเหมือนแบบโกดังขนม
โกดังขนม
อ๋อ ที่สำคัญน้องพีคพี่ปังมีเมนูนี้มาฝาก
คารามารี่อะคะ
ถูกต้องครับ
ทำไมถึงพกมา
ทำไมถึงพกมาคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปคุยกันครับว่าทำไมถึงต้องเอามา นี่เลยครับคาลามารีครับเมนูนี้มีความสัมพันธ์กับคู่ซี้คู่นี้ยังไง
คือพีคกับฟอร์ดอยู่โรงเรียนเดียวกันใช่ไหมคะแต่ว่าไม่ได้สนิทกันมาก
จ้ะ
เพราะเขาเป็นเพื่อนสนิทของน้องเพื่อนพีค
ครับ โรงเรียนอะไร
สตรีวิทยา 2
อ๋
ครับ
ค่ะ แล้วพอช่วงที่สนิทกันเนี่ย
อ
เราจะไปเจอกันที่ร้านร้านหนึ่ง
ครับ
ซึ่งเราต้องสั่งแต่คารามารี่เพราะคารามารี่อร่อย
อร่อยครับ
แล้วช่วงนั้นเป็นช่วงที่แบบเจอกันบ่อย
อ่าฮะ
ที่ร้านนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ทำไมไม่เป็นปลาหมึกบดแถวๆอะไรทำไมเป็นคาลามารีอย่างเงี้ยครับ
คือร้านนั้นไม่มีแต่คาราเม
แต่
อ๋อ
ลี่ขายอยู่
ร้าน คารามารี่อร่อย
ครับ
ร้านอยู่แถว
จริง
ใช่
ไหนจ๊ะร้านอยู่แถวไหน
อยู่ทองหล่อซอย5
ๆทองหล่อซอย
ทองหล่อ
ครับ
5
ซอย5
แต่ตอนนี้คือปิดไปแล้วนะคะ
ร้านปิดไปแล้ว
ปิดไปแล้ว
ใช่ไปตั้งแต่ร้านเปิดจนร้านปิด
ครับ
ครับผมซึ่งตอนนั้นซีกันยัง
ซีค่ะแต่ว่าเพิ่งมาแบบว่าอัปเดตชีวิตกันแบ
ครับ
อ๋อกลับมาเจอกันอีกทีถูก
บวันต่อวัน
ใช่ครับ
ไหมแต่ว่าเป็นเพื่อนกันตั้งแต่สมัยสตรีวิทย์2แล้ว
ใช่ค่ะ ใช่12 13
13
13สตรีวิทย์ 2 ที่
อายุประมาณ 13
มีทุ่งทานตะวันใช่ไหมครับ
ใช
ใช่ค่รับ
น่านกำลังดังมากๆทุ่งทานตะวัน
ค่ะ รู้จักใครที่นั่นปะคะ
บ้านที่อยู่แถวนั้น
อ๋อ
อ๋อ
บ้าแล้ว
ใช่ครับ
มาอีกแล้วนั่นแหละก็เลยมาเจอกันตอนโตอีกทีนึงแล้ว
ครับ
ค่ะ
ก็ได้ไปที่ร้านร้านหนึ่งแล้วก็มักจะสั่งคาลามารีเสมอ
ใช่ค่ะ
ใช่
อ๋อ
ทานเล่นอะไรเงี้ย
สั่ง
ครับ
ก่อน
ทุกรอบเลยครับที่ไป
ครับ
ทุกครั้งจริง
คาลามารีเนี่ยนะครับก็คือปลาหมึกชุบแป้งทอดมีเครื่องเทศเขาบอกว่าเป็นอิตาเลียนเป็นของอิตาเลียน
ค่ะ
ก็คือเป็น snack นะครับกับเป็น appetizer ไว้ทานก่อนหรือทานเล่นๆก็ได้ก่อนทานอาหารจริง
ใช่ ก็คือเหมือนปลาหมึกชุบแป้งทอดเนาะ
ๆใช่มันคือปลาหมึกชุบแป้งทอดแล้วมี
ใช่
รัก
ร้านอื่นอร่อยอีกไหมเนี่ย
ที่อื่นไม่ค่อยอะค่ะส่วนใหญ่ที่อื่นจะแข็งแข็ง
ครับ
มันจะแห้งไป
แล้วแต่คนชอบอะครับแต่คือปอกพี่พีก็ชอบตรงที่มัน ไม่แข็งอะเนาะไม่กรอบอะไรอย่างเงี้ยครับมัน
ไม่แข็งกรอบนอกนุ่มใน
อ๋
ใช่อะไรอย่างนั้นนะครับ
บวกกับน้ำจิ้มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ ทำยากนะอ่ะมาถึงตรงนี้เป็นเพื่อนซีกันอย่างนี้ไม่มีใครเข้าใจผิดหรอ
ไปไหนก็ฟอร์ดช่วงแรกๆมีถ่ายปาปารัสซี่ตลอดเลยค่ะ
ใช่ครับเป็นข่าวเคยเป็นข่าวลง
ครับ
พีคมีกิ๊กอะไรอย่างเงี้ย
หนังสือ
เออฮะ
อืมครับ
ประมาณนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เหรอแล้วก็เข้าใจว่าเป็นฟอร์ดจริงๆเป็นเพื่อนกัน
เข้าใจว่าเป็นฟอร์ดแต่พี่เต๋อนี่ก็รักมากนะคะ
พี่เต๋
รักฟอร์ดมาก
ออ๋อรู้จัก
ครับ
ก็สนิทด้วย
รู้จัก
กัน
กันรู้จักกัน
กันครับ ใช่
ก่อนหน้านี้เราเคยคิดมาก่อนไหมว่าเพื่อนเราเนี่ย จะมีความโด่งดังในอาชีพเนี้ย
จริงๆตอนเด็กๆไม่เคยคิดเลยเนาะตั้งแต่ตอนอยู่มหนึ่งมสองนะครับไม่เคย
เออ ครับ
ค่ะ
คิดเลยว่าสักวันหนึ่งพี่พีคจะ ได้เล่น หนังหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
จ้ะ
อืม
เป็นวันหนึ่งก็ <laughs> ได้เล่นหนังและดังด้วยก็เลยอ๋อ
นี่แล้วก็ถึงมานั่งเป็นเขาเรียกว่า
ครับ
ผู้มากประสบการณ์ทีเดียวนะสำหรับเรื่องการแสดงนะครับผลงานแรกในชีวิตคืออะไร
ครับ
เล่นกับพี่ปังด้วยนะเรื่องแรกอะ
เอาเหรอ
อ๋อใช
สายลับจากบ้านเล็กค่ะ
่ ใช่ใช่ใช่ครับ
พี่ปังเล่นเป็นใครนะคะ
เล่นเป็นกิ๊กกับเธอ <laughs> น้องพีคเล่นภาพยนตร์เรื่องแรกเนี่ยสายลับจากบ้านเล็กเนี่ยเป็นยังไงรู้สึกยังไงกับเพื่อนเราคนนี้นี่โอ้โห
จริงๆตอนแรกตกใจนะครับว่าโอ้ยพี่พีคได้เล่นหนังใหญ่อย่างนี้เลยเหรอเลยได้ลองไปดูว่าเพื่อนเราเล่นเป็นยังไงบ้างโอ้
ครับ
ดูที่โรงหนังปะ
ดูที่โรง <laughs> ดูที่โรงดูที่โรงครับแล้วก็เราก็รู้สึกว่า
อ๋อ
เฮ้ยหนังเรื่องนี้สนุกจริงๆใช่ไหมครับตอนนั้นก็ประสบความสำเร็จมากก็เลยรู้สึกว่าโอเคเพื่อนเรา
อืม
พี่เราดังแล้วใช่
อืม
อืม
จริงๆเอาจริงๆเขาเรียกพี่อะแต่จริงๆ
ครับก็
จ้า
แล้วพี่แก่กว่าเดือนเดียวนะ
อายุเท่ากัน
ตายอีนี่
แต่เขา
<laughs> จากนั้นมามีภาพยนตร์เรื่อง
รักสามเศร้าค่ะ
รักสามเศร้า
เหมือนจะมาสนิทกับฟอร์ดช่วงรักสามเศร้าเอ้ยหลังจากรักสามเศร้าด้วยซ้ำ
ใช่ใช่หลังจากรักสามเศร้า
ครับรู้สึกไหมว่าแบบเอ๊ะพีเขามีพัฒนาการหรือว่าเขาแบบเก่งขึ้นไหม
เก่งมากครับคือเพราะว่าต้องเล่นอะไรที่ไม่ได้บางทีไม่ใช่ตัวเขาอย่างเป็นสาว
อืม
อืม
เซอร์หรือเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืม
ซึ่งความจริงพี่พีเขาจะเป็นคนน่ารักสดใสแต่งตัวเก่ง
พูดจาเพราะนะ
พูดจาเพราะใช่ครับการพูดมึงกูผมไม่เคยได้ยินพี่พีพูดมันก็ยอมรับว่าเก่งมากพี่พีทำกันบ้านหนักมาก
เนียนไหม
เนียนเนียนไม่คิดว่าเราจะมีเพื่อนที่ ทำได้ขนาดนี้
โอ
โอ้ยอวยกันหน้าดูนะครับ
้ไม่เคยคุยกันเรื่องนี้เลยนะ
เหรอ
ไม่เคยคุยไม่เคยคุยกันเรื่องหนังใช่ไม่เคยคุยกันเรื่องหนังเลยครับ
จะไม่เคยคุยกันเรื่องงาน
จากนั้นมาครับคุณผู้ชมครับไปเล่นภาพยนตร์เรื่องหนึ่งซึ่งสร้างความภาคภูมิใจให้
เกิด
อืม
กับเรามากๆค่ะ
ที่ภูมิใจคือเรื่องเขาดาวค่ะ
เขาดาวภูมิใจเพราะว่า
อืม คือหนังเรื่องนี้ได้เข้าชิงออสการ์ด้วย
นี่ไงคุณผู้ชมไม่ธรรมดานะครับผมสรุปเราไม่ได้เนาะแต่ว่าได้
ใช่ ได้เข้าชิงโหแค่นั้นก็แบบไกลแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เข้าชิง นี่ ภูมิใจไหม
ดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งอะไรเงี้ยค่ะใช่
ใช่ไหม ใช่ไหมครับเขาดาวมีใครเล่นบ้าง
มีพีคมีน้องเต้ยแล้วก็มีพีชพัชระค่ะ
อ๋อก็ต้องบอกว่าแต่ละเรื่องที่เล่นมาก็ประสบความสำเร็จมาตลอดเกือบทุกเรื่องนะครับพอถึงวันนี้เห็นเขาเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยเขาเปลี่ยนไปจากเดิมไหม
ไม่เปลี่ยนเลยนะครับตั้งแต่เด็กจนโตคือเหมือนเดิม
เหรอ
โตขึ้นโตขึ้นความคิดโตขึ้นไหม
เออ ยกเว้นยก <laughs> ความคิดอะไรอย่างเงี้ยครับมีเหตุผลอะไรอย่างเงี้ยคือก็เป็นผู้ใหญ่ตามอายุครับแต่ว่าเรื่องความแตกต่างระหว่างก่อนเป็นนักแสดงหรือว่าหลังจากที่มีชื่อเสียงแล้วอะไรเงี้ยต่างกันไหมไม่รู้สึกว่าต่างครับ
เออ เออ ครับ ครับ
friendly เหมือนเดิมไม่ได้ว่าเอ้ย
เออ
พอดังแล้ว ทิ้งเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ไม่ใช่เลยครับ
เป็นอีกคนหนึ่งไม่ใช่ใช่ไหมครับต้องบอกว่าเพื่อนซีคู่นี้นะครับยังมีอะไรให้เราติดตามอีกเยอะทีเดียวนะครับผมทราบมาว่า ใครชอบทำอาหาร
ทั้งคู่
ทั้งคู่ครับ
เหรอ
เลย
อืม
ดีเลยครับสำหรับคนดังในช่วงหน้านะครับเดี๋ยวเราจะมาทำอาหารร่วมกันกับน้องฟอร์ดและน้องพีคครับ
ให้ฟอร์ดทำ
เหรอ
ช่วงหน้าพี่ปังขอพาคู่เพื่อนซีเข้าครัว เติมเต็มความสุขไปกับเมนู แกงส้มปลาทูน่าพร้อมพูดคุยเรื่องราวความรัก ความผูกพันแบบเพื่อนสนิท ในช่วงเวลาสุดแสนประทับใจผ่านสำรับอาหาร เรื่องราวจะเป็นอย่างไร อดใจรอสักครู่ครับ ช่วงนี้ไม่มีแคมเปญไหนร้อนแรงไปกว่า อิชิตันรหัสรวยเปรี้ยง แจกเบนซ์ทุกวัน 50 วัน 50 คัน รวมมูลค่ากว่า 123 ล้านบาท จับแจกเบนซ์ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ประกาศผลทุก 5 โมงเย็นทาง SMS ช่วงนี้เห็นคุณตันอิชิตัน ขับเบนซ์ไปแจกผู้โชคดีเองถึงหน้าบ้าน ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนของประเทศ แจกจริง แจกเร็วมากๆ ได้เบนซ์กันเห็นๆอย่าลืมนะครับ 1 รหัสส่งได้ครั้งเดียวเท่านั้น และส่งได้ไม่เกิน 10 รหัสต่อวัน เดี๋ยวจะเสียสิทธิ์นะครับเบนซ์คันต่อไปอาจเป็นของคุณ วันนี้ถึง 21 พฤษภาคมนี้ รีบส่งรหัสอิชิตันมานะครับ